หายเลย
เอ้ย
เลยตัวแรก ตัวเล็กนะจ๊ะ ตัวเล็ก เอาไม่ได้ค่ะอันไซส์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Nothing
อืม
เล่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 
อืม
สิบ It's not your business
เออ
you know
เนี่ยตัวใดตัวใหญ่อะนี่เออ
เล่เล่เล่ เออไปไงเลย
มาเที่ยวบ้านเพื่อนค่ะบ้านเพื่อน คนปัตตลุงคนบ้านเดียวกันค่ะเออเพื่อนมีบ้านแบบว่าติด เขาเรียกว่าติดอะไรนะ ติด ติดคลองอ่ะแต่ว่าคลองเนี่ยเป็นคลองที่เป็นแม่น้ำที่อ่าเป็นน้ำทะเลนะคะเดี๋ยวให้ดูนะแบบว่าช่วงช่วงคริสต์มาสก็มาช่วงปีใหม่ก็มา เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะแบบว่าเลิศมาก เดี๋ยวสิคะ นี่ นี่แหละค่ะ พ่อกับแฟนว่าจะมาซื้อบ้านแถวนี้เหมือนกันนะคะ เนินเนินเนินเพื่อนกำลังเก็บผักค่ะ ตัดไฟไปแล้วนะคะเพื่อนจะแกงพุงปลาค่ะ คือเมื่อกี้ก็เก็บพริกไว้ให้อ๋อนี่ อ๋อตัดตัดหมดแล้วเลยเด็กเยียว
ตัดหมดแล้ว
เออที่เนี่ย นี่วัวขาเออ
หัวขาจะขุดด้วยจ้าใส่แกงน้ำเคย
อืม เดี๋ยวถึงไอ้ไอ้หนำเคยเสือจากไหน
แล้วก็เธอในละในทุ่งเน่ใน เพิดที่เพิดลุยมิด
อ๋อ
เครื่องแกง
นี่ นี่ไอ้อะไรนะ
ไอ้นั่นใบใบเทวธรรมไอ้นั่นน่ะพัดไทยนะเขาเรียกอะไรอ่ะ
กุ้ยช่ายเหรอ
เออใบอะไรแต่ก็ใส่พัดไทยนั้น
เออเนี่ยผีผีมักตั้งไว้เลยพี่ว่าจะทำกุ้ยช่ายห้าแปลงข้าวเจ้าไม่ได้ที่
ตัวตาเดี๋ยว
นี่พักเม็ดถูกยางเลย เออ เออนี่
ไม่ฟรีมินก่อนดิ
นี่ค่ะนี่บ้านเพื่อนดูดี บรรยากาศมากนี่ หลังนี้ก็หลายสิบล้านอยู่นะเนี่ย ยี่สิบสามสิบล้านอยู่ค่ะเนี่ยหลังเล็กๆนะคะถ้าหลังใหญ่นี่ก็หลายล้านอืมคิดเป็นเงินไทยก็เกือบห้าสิบล้านอยู่เนาะ เออบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ก็ก่อนก็ต้องขัดหลานหาเลย ตอนเราลานนึงเหลือทึ่งไม้แล้วแบบนี้
<laughs> นี่ นี่ พืชผักสวนครัวก็ปลูกแบบบรรยากาศที่นี่อากาศร้อนค่ะ ปลูกเหมือนเมืองไทยเลย อืม
โปร
เออ
ไม่ต้องซื้อ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้าบ้าน
ของบอดี้คอเปรตไม่ต้องซื้อ ถ้าซื้อแพงนะจนกูตีนี้นั้น
เออ ใช่ใบมะกรูดที่นี่เขานับใบได้เลยนะคะประมาณสิบใบนี่เป็นเอ่อเกือบหนึ่งร้อยอ่ะ
ห้าบะห้า ห้าเหรียญนะเนี่ยเขาไป
อืม ใบมะกรูดที่นี่แพงค่ะ
กันข้าวไหมเนี่ย
โอ้ยมีโลกันเนาะเบอร์
เอออะไรที่เก็บลูกไว้ใส่ห้องนำ
เอ้ อ จ้าลุงว่าแกดูแลเองใช่ไหม
มัน
อืม
ของฟรีก็มีนะประเทศเนี้ยปกติไม่ค่อยหาได้นะของฟรีเนี่ย
เออ นี่นี่เป็นแบบแพงนะบอกให้เป็นผักที่แพงนะคะ อยู่ในกล่องกล่องหนึ่งประมาณสิบใบนี่ประมาณสามสี่ดอลน่ะ เป็นร้อยอ่ะไอ้ยี่สิบยี่สิบ <laughs> ไม่ตายแล้ว ยี่สิบ นี่บรรยากาศหน้าบ้านค่ะนี่บ้านเพื่อน นี่ นี่ขนาดหลังขนาดนี้นะจะสามสิบล้านแล้วนะคะ เนี่ย เออ นี่ถ้าหลังใหญ่ ๆ ก็เป็นก็จะเหยียบห้าสิบล้านนะคะสองชั้น นี่ นั่นแหละเจ้าของบ้านที่เดินอยู่นั้นนั่นเจ้าของบ้าน ผู้สืบทอดมรดก นี่บรรยากาศในบ้านค่ะ แฟนของเพื่อนเพิ่งทาสีใหม่ค่ะ อ่า บ้านฝรั่งก็จะแบบดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ อ่า มีบาร์ด้วย นี่ นี่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนสหายสุราค่ะ มีทุกอย่างเลย นี่ นี่ นี่นี่